ธรรมรับอรุณ เรื่อง ฉลาดแต่อย่าขาดเฉลียว ประจำวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยท่าน ว วชิรเมธี บรรยายแก่ สามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีจงมีแก่น้องเณร ที่รักทุกรูป ธรรมะรับอรุณวันนี้พระอาจารย์อยากจะเริ่ม จากนิทานธรรมะ สั้นๆ ง่ายๆ จากนั้น ก็จะปูพื้นให้น้องเณรเข้าใจธรรมะ จากสั้นๆง่ายๆ เข้าไปสู่เรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นไป ตามลำดับนะลูกนะ สำหรับเช้าวันนี้พระอาจารย์ขอนำเอา นิทานธรรมะ ที่ปราชญ์ท่านหนึ่งเล่าไว้ พระอาจารย์ได้อ่านแล้วก็ชอบมาก ลูกเณรลองฟังดูนะ มีกระทาชายนายคนหนึ่ง มีอาชีพตัดฟืนขาย ทุกวันเขาต้องเข้าป่าไปตัดฟืน และกระทาชายนายนี้ก็มีบริวารเป็นลิง เขามีฝูงลิงอยู่ฝูงหนึ่งเป็นบริวาร เวลาเดินทางเข้าป่า มีพญาลิง ซึ่งเป็นจ่าฝูง แล้วก็มีลิงบริวาร ซึ่งเป็นลูกฝูง ตามกันเข้าไปในป่าเป็น ยี่สิบสามสิบตัว เข้าป่าทีหนึ่งก็ไปกันเป็นพรวน ไปกันเป็นคาราวานคนกับลิง เวลาที่เขาตัดฟืนเสร็จแล้ว เจ้าลิงคือเจ้าจ๋อทั้งหลาย ก็มีหน้าที่ช่วยเจ้านาย ขนไม้ฟืนมาวางกองเป็นตับเป็นตับเป็นตับ เช้าจรดเย็นเช้าจรดเย็นเช้าจรดเย็น เขาก็ทำมาหากินด้วยการ ตัดฟืนขาย โดยมี ลิงทั้งหลายเป็นบริวารเช่นนี้มาอย่างมีความสุข และเป็นธรรมดาของคน เมื่ออยู่กับสัตว์ ไม่ว่าจะสัตว์ชนิดไหนก็ย่อมจะมีความผูกพันกันใช่ไหมลูก กระทาชายนายนี้ก็เหมือนกัน เขาอยู่กับลิงจนลิงทั้งฝูงเห็นตัวเขาเป็นพ่อ โดยเฉพาะตัวพญาลิงลูก ตัวพญาลิงนั้นเห็นเขาเป็นพ่อเลยทีเดียว กระทาชายนายนี้อยู่ที่ไหนเจ้าพญาลิงจะต้องอยู่ใกล้ๆคอยทำหน้าที่อารักขาอย่างดีที่สุด ใครเข้ามาใกล้ ถ้าเห็นว่าทำท่าไม่ดีไม่ร้าย พญาลิงมันจะขู่แยกเขี้ยวยิงฟัน ทำทีเป็นปรามอยู่ในทีว่าอย่ามายุ่งกับเจ้านายฉันนะ เข้ามาแล้วก็มีเรื่อง เขาเป็นทั้งบริวาร และเป็นทั้งองครักษ์ส่วนตัว อยู่มาวันหนึ่งเมื่อกระทาชายนายนี้ก็ไปตัดฟืนในป่าตั้งแต่เช้าจนกระทั่ง ถึงเที่ยงวัน รับประทานอาหารแล้วก็พักผ่อนด้วยความเหนื่อยอ่อนล้มตัวลงนอนใต้ต้นไม้ ข้างๆก็มีกองฟืนกองพะเนินเทินทึกซึ่งเขาตัดมาตั้งแต่เช้าแล้วเจ้าจ๋อขนมากองไว้ ถึงเวลาพักเที่ยงทั้งคนทั้งลิงก็พักเหมือนกันหมด แล้ว ใช้เวลาไม่นานเลยเขาก็พลอยหลับไป พอพลอยหลับไปเท่านั้นเอง ก็มีแมลงวันตัวหนึ่งเป็นแมลงวันหัวเขียว บินวนไปวนมาวนมาวนไป แล้วในที่สุด แมลงวันหัวเขียวตัวนั้นก็มันจับตรงหน้าผาก เจ้าพญาลิงองครักษ์ มันเห็นแมลงวันตัวนั้น มาจับที่เจ้านายมัน มันก็เดินมาใกล้ๆแล้วก็ย่องเข้าไปย่องเข้าไป ไปปัดแมลงวัน แต่ไม่ให้มือถูกเจ้านายนะ แมลงวันย้ายจากหน้าผาก บินไปจับหู มันก็ปัด ย้ายจากหู บินไปจับคอ มันก็เป่า ย้ายจากคอ บินวนไปวนมาวนมาวนไป จนมันเดินวนเจ้านายมันตั้งหลายรอบแมลงวันก็ไม่หนี สุดท้ายแมลงวันบินไปบินมาบินมาบินไปจับปุ๊บ ตรง ดั้งจมูก ลิงมันก็เอาไงดีไล่ยังไงก็ไม่ไป หันไปหันมาหันมาหันไป เห็นฟืนกองอยู่กองหนึ่ง อืมฉันคิดออกละ เดินกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งไปหยิบฟืนมาดุ้นหนึ่งท่อนเท่าขา มันคิดในใจ ฉันไล่ยังไงแกไม่ไปใช่ไหม ได้งานนี้ต้องเจอกับฉัน ลากฟืนกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งมา แมงวันยังนิ่ง ยังจับอยู่ตรงนั้น ตรงดั้งจมูกเจ้านาย มันเงื้อดุ้นฟืนขึ้นสุดแขน แล้วในนาทีนั้น มันก็คิดว่า ใครจะแตะต้องเจ้านายผู้เป็นที่รักของข้าไม่ได้ ถ้ามาแตะต้องต้องได้เห็นดีกัน คิดด้วยความภักดีเสร็จแล้วมันก็ฟาดดุ้นฟืนลงไป เปรี้ยง ได้ผล แมลงวัน ดับอนาถในสภาพเละตุ้มเปะ แล้วแมลงวันจับอยู่ไหนลูก ดั้งของเจ้านาย ดั้งหักคาที่ แมลงวัน แหลกละเอียด โครงหน้าของเจ้านายเจอดุ้นฟืนท่อนเท้าขาเข้าไปเป็นยังไง เละยุบ มันดีใจมากจับแขนเจ้านายนายครับนายครับมันตายแล้วครับ นายฟื้นไหม ถ้านายฟื้นได้นายก็บอกว่าอืม กูก็ตายด้วย ลูกเห็นไหม มันพยายามปลุกเจ้านายอยู่ครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะเอาความดีความชอบ ดึงขาเจ้านายดึงแขนเจ้านาย ไม่มีสัญญาณตอบรับ เพราะว่าเจ้านายนั้นได้ถึงแก่ความตายไปแล้วเรียบร้อยพร้อมกับ เจ้าแมลงวันตัวนั้นนั่นเอง ลูกเณรทั้งหลาย เรื่องนี้สอนให้คิดว่าอะไร มีลูกเณรรูปไหนจะตอบพระอาจารย์บ้าง อะไรลูกเรื่องนี้สอนว่าอะไร ควรมีสติ ก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิดก่อนเสมอ อ่ะลูกเณรว่าไงครับ แก้ปัญหาให้ถูกวิธีโอ้โหสองคนแหลมคมมากมีอีกไหมลูก อ่ะลูกยกมือว่าไงครับ รู้เท่าไม่ถึงการ มีความรู้แต่ขาดความละเอียดรอบคอบลิงตัวนี้ มีปัญญาไหมลูก มีปัญญาไหม มีไหม ดุ้นฟืนอยู่ตรงไหน ไกลหรือใกล้ เขาสามารถไปเอามาได้ไหม ฟืนมีหลายดุ้นเขาเลือกได้ไหม เขาเลือกไหมฟืนเล็กก็มีฟืนใหญ่ก็มีเขาเอาฟืนเล็กเอาฟืนใหญ่ มีปัญญาไหม ในการเลือกต้องใช้ปัญญาไหม อืมฉะนั้นปัญญาเขามีไหม เขาจะไล่ลิงอ่ะ เขาเคยเอามือไล่ใช่ไหม จากนั้นเขาใช้อะไรไล่ ปัญญามีไหม แล้วมันขาดอะไรลูกถ้าปัญญามีเขาขาดอะไร กอไก่ สตัง ขอไก่ สติ คอควายไม้ตบแมลงวัน <laughs> ตอบให้มันมีภูมิหน่อยลูก เอาละใครตอบขอไข่ยกมือ สูงสูง โดดเด่นเป็นสง่าลูก เอาละลูกเอามือลง งานนี้ไม่มีถูกทุกข้อเพราะมันดูถูกตัวเองเกินไป ใช่ไหม มันจะถูกทุกข้อได้ไงลูก พวกเราชอบใช่ไหมเพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมลูก <laughs> แต่หลังจากมาอยู่หลักสูตรเก้าวันที่ฉันตื่น พระอาจารย์ไม่ให้ลูกทำข้อสอบแบบสิ้นคิดแบบนั้นอีกแล้วลูก เออาอะไรเติม งองูถูกทุกข้อ บางครั้งมีจอจานนะ ผิดทุกข้อ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ข้อสอบแบบนี้ไม่มีที่นี่ ที่หลักสูตรเก้าวันที่ฉันตื่นเพราะนี่เป็นหลักสูตรที่สอนให้ลูกเณร รู้จักคิดนะลูกนะ เอาละเรามาสรุปตรงนี้ว่า พญาลิงตัวนั้นมีปัญญาไหมลูก คิด ลูกคิด มีไหมลูก อ่าลูกเณรข้างหน้าเสนอว่ามีแต่ไม่มากพอ ใช่ไหมลูก มีปัญญาอยู่นิดหน่อย พอไหมปัญญาแค่นั้น เขารู้นะว่าว่าแมลงวันมารบกวนเจ้านายเขา เขาจะต้องไปหาฟืนมาสักดุ้นหนึ่ง สักท่อนหนึ่ง แล้วในบรรดาฟืนก็มีฟืนฟืนดุ้นเล็กดุ้นใหญ่ท่อนเล็กท่อนใหญ่ ใช่ไหมลูก เขาเลือกท่อนใหญ่ ไม่ใช้ท่อนเล็ก เพราะเขากะว่าตีครั้งเดียวตาย มีการคำนึงถึงคุณภาพด้วยนะ ใช่ไหมคุณภาพของการตีของการฟาดเปรี้ยงลงไป งานนี้เอาถึงตาย แสดงว่ามีปัญญาอยู่ แต่เขาขาดอะไรลูก ขาดอะไรลูก ขาดสติ สติคืออะไรลูก ความ ความรอบคอบนั่นเองลูก ฉะนั้นคนโบราณเวลาท่านสอนลูกสอนหลานท่านจึงสอนว่า จะทำอะไรก็ตามให้รู้จักคิดให้ ดีคิดให้ รอบคอบ และคิดให้ลึกซึ้ง เอาละลูกเณรทั้งหลายประนมมือขึ้น เช้าวันนี้พระอาจารย์ก็ฝาก ธรรมะรับอรุณเรื่องนี้ให้ลูกเณรนำไปคิดนำไปพิจารณาว่า ทุกๆครั้งที่ลูกจะใช้ปัญญา กรุณาอย่าลืมเติมสติ ลงไป ในการใช้ปัญญาของลูกด้วย ขอให้ลูกเณรเบิกบานกับการเรียนธรรมะโดยทั่วกัน โสทิเตโหตุสัพพทา